เป็นหนี้ยังไงให้รวย แค่พวกผมเข้าใจนะครับ เป็นประจำเช่นเคยนะครับ กับเรื่องราวเนื้อหาสาระดีๆครับ เมื่อหมอเทวดานะครับ หัดคลานเรื่องการเงินจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะวันนี้ครับวันนี้มีหลายๆคนนะครับกำลัง เศร้าเสียใจแล้วก็กำลังรู้สึกว่าเฮ้ยคิดผิดหรือเปล่าที่ใช้บัตรเครดิตนะครับ คุณ กำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ผมรับสารรูปสารภาพตามตรงนะครับว่าผมเองครับเป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เคยร้องไห้กับบัตรเครดิตมา โอ้โหบอกได้เลยว่าช่วงนั้นนะครับทรมานทรกรรมเหลือเกินนะครับ วันนี้ผมเลยนำนำเสนอเรื่องนี้ครับ เรื่องเป็นหนี้ยังไงให้รวยด้วยบัตรเครดิตอ่าถ้าสนใจครับกด subscribe ใส่กระดิ่งแล้วตามผมมานะครับ หลักง่ายๆในการใช้บัตรเครดิตครับ ตอนนี้บัตรเครดิตเนี่ยเป็น ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับที่ทำให้เราเนี่ยใช้จ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับ ใช้จ่ายได้คล่องมือขึ้น และไอ้ความคล่องมือความง่ายนี่แหละครับ ถ้ามันไม่บวกด้วยสามัญสำนึกนะ อันนี้เน้นเลยนะครับ ถ้ามันไม่บวกด้วยสามัญสำนึกและวินัยทางการเงิน และความรู้ทางการเงินด้วยนะ รับรองครับไอ้ความง่ายความคล่องหลุดปืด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 นี่แหละนะครับ เจ๊งกันมาเยอะแล้ว ทีนี้ครับพอมาถึงตรงนี้นะผมมีหลักการง่ายๆนะครับ อยู่เจ็ดข้อใช้บัตรเครดิตยังไงให้รวยขึ้นรวยขึ้นอ่าสนใจแล้วใช่ไหมครับ ข้อแรกนะครับ ข้อแรก ถ้าเราสังเกตดูนะครับ บัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีหลายธนาคาร และแต่ละธนาคารนะครับ ก็มีบัตรเครดิตหลายประเภทมากธนาคารต่างๆครับ ก็จะส่งคนมานะครับ ชวนเราโทรมา จัดบูธตามห้างต่างๆครับ ชวนเราทำบัตรเครดิต เราต้องรู้ก่อนว่าไลฟ์สไตล์ของเราเป็นยังไง เลือกบัตรเครดิตให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ อย่างเช่นถ้าคุณเป็นนักเดินทาง คุณอาจจะต้องเลือกบัตรเครดิตนะครับ ที่มันเหมาะกับคุณ ถ้าคุณขับรถบ่อย เลือกบัตรเครดิตที่มันผูกติดกับปั๊ม อ่ะแล้วคุณจะได้ลดส่วนลดการเติมน้ำมัน หรือว่าถ้าคุณชอบบินนะเขาชอบบินเดินทางต่างประเทศบ่อยนะครับ ตอนนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร หลังจบโควิดแล้วถ้าคุณยังเดินทางต่างประเทศอยู่นะครับ ชอบบินหรือว่าบินภายในประเทศ เดินทางด้วยเครื่องบินนะครับ คุณอาจจะต้องใช้บัตรเครดิตที่ผูกติดกับสายการบิน คุณจะได้สะสมไมล์ได้ง่ายขึ้น อ่านะครับ แล้วคุณก็เอาไอ้สะสมเอาไอ้แต้มพวกนั้นน่ะไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้นะครับ หรือ ถ้าคุณเป็นสายช้อปปิ้ง คุณก็ต้องหาบัตรเครดิตที่มันผูกติดกับห้างนะครับ หรือพวกผ่อนทั้งหลายแหละแล้วก็มีโปรโมชั่นเกี่ยวกับการซื้อของแถมของแบบนี้เยอะๆนะครับ เอาบัตรเครดิตพวกนั้น เวลาคุณไปช้อปปิ้งรูดปืดรูดปืดรูดปืดมันจะได้มีของแถมมีส่วนลด หรือว่าเป็น cashback เป็นเงินกลับเข้ามา อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับ เลือกบัตรให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ทีนี้เราข้ามไปที่ข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองของการเลือกใช้บัตรเครดิตใช้ยังไงให้ รวย บัตรเครดิตแต่ละใบจะมีวงเงินของเขานะครับ อย่างบัตรที่ผมมีอยู่หลายๆใบเนี่ยมันมีตั้งแต่แสนห้า สามแสน ห้าแสน โดยปกติแล้วครับ ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ให้ไม่เป็นหนี้นะครับ แล้วใช้ให้ ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด เราอาจจะต้องกำหนดวงเงินในใจของเราเองครับว่าบัตรแต่ละใบ หรือว่าดูว่าเรามีปัญญาจ่ายต่อเดือนครับ จ่ายได้แค่ไหน อันนี้เป็นวงเงินส่วนตัวไม่เกี่ยวกับวงเงินบัตรนะครับ เรามีปัญญาจ่ายได้แค่ไหน ส่วนที่มันเกินนะครับ หรือว่ามันฉุกเฉินบางทีมันฉุกเฉินมันจำเป็น ก็เอ็กซ์ตร้าไปตามที่เรากำหนดเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ ทริคอันหนึ่งนะครับที่ใช้กันเพื่อให้เราสามารถจ่ายบัตรเครดิตได้ แล้วมันเป็นข้อที่สอดคล้องกับข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามก็คือ คุณจะต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนเท่านั้น ไม่ว่าคุณจะรูดไปกี่หมื่นกี่แสนก็ตามครับ ทริคอันเดียวครับที่จะทำให้คุณไม่เป็นหนี้คือ คุณต้องจ่ายเต็มวงเงินเท่านั้น อย่าจ่ายขั้นต่ำเด็ดขาด ไม่ว่าจะมีความจำเป็นอะไรก็ถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงนะครับ จ่ายเต็มวงเงินเท่านั้น เพราะ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตครับ รุนแรงมากๆ ต่อปีนี้ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าเผลอตัวเผลอใจนะครับ อย่างที่บอกข้อสองครับกำหนดวงเงินในใจไว้ว่าเรามีปัญญาจ่ายเท่านี้นะครับ อย่ารูดให้เกินเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ข้อที่สามนะครับ ก็คือ พอถึงเวลาดิวบัตรเครดิตมาครับ จ่ายให้ตรงเวลาและเต็มจำนวนเท่านั้น อย่าได้เผลอเป็นหนี้บัตรเครดิตที่มันเลยเวลาหรือว่าจ่ายเพียงขั้นต่ำของบัตรเครดิตนะครับ ผมบอกได้เลยว่าน้ำตาจะเช็ดหัวเข่าใช้บัตรเครดิตยังไงให้ไม่เป็นหนี้และมีเงินมากขึ้นข้อที่สี่นะครับ ข้อนี้ครับเป็นการซ้อมวินัยการเงินครับ เป็นการซ้อม หลายๆคนนะครับเขาจะชอบมาบอกผมว่าหัวใจใช้บัตรเครดิตแบบนี้นะ ใช้เงินสดไปเลยง่ายกว่าไหมนะครับ ผมใช้บัตรเครดิตยังไง เวลาที่ผมรูดบัตรเครดิตไปปุ๊บรูดปื๊ดหนึ่งครั้งนะครับ ผมเอาเงินเข้าธนาคารตามจำนวนที่รูดทันที และยิ่งตอนนี้นะมันทันทีได้เลยนะ เพราะว่าบัญบัญชีหรือว่าเงินฝากมันอยู่ในมือถือ พอรูดปึ๊บปั๊บโอนเงินเข้าทันที นะครับ โยกเงินเข้าทันที ตามผมทันไหมนะครับ เพราะว่าเวลาที่เรารูดปุ๊บเราเอาเงินเข้าแบงก์ทันทีแปลว่าอะไรครับ แปลว่ายอดนี้เราจ่ายได้แน่นอน เราจ่ายได้แน่นอน แล้วถ้าจะให้ดีครับ คุณเปิดบัญชีดิจิตอลนะครับ ที่มันให้ดอกเบี้ยสูงนะครับ ก็ไปดูครับผู้หญิงคนนี้นะครับ นางฟ้าสายรุ้งนะครับ เขามีนะครับรีวิวบัญชีว่าบัญชีไหนดอกเบี้ยสูงนะครับ เป็นดิจิตอลนะนะครับ เพราะว่าเอาเงินไปเก็บไว้ในบัญชีดิจิตอลอาจจะแบบโหจ่ายโคตรจ่าย มันเดือนหนึ่งมันได้ห้าสิบตังค์ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ คำถามคือ ห้าสิบตังค์ เป็นเงินไหมครับห้าสิบตังค์ใช้หนี้ตามกฎหมายได้ไหมครับอาจจะหลึงหนึ่งห้าสิบตังค์หรือบางทีอาจจะห้าตังค์สิบตังค์มันก็ยังเป็นเงินไหลกลับเข้ามาแล้วถ้ามันเป็นดอกเบี้ยทบต้นเราทบเข้าไปเรื่อยๆทบเข้าไปเรื่อยๆไอ้ห้าตังค์สิบตังค์นั่นแหละครับ มันก็จะเป็นเงินหลายบาทหลายร้อยหลายพันได้เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้คือส่วนหนึ่งครับมันอาจจะดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่มันเป็น safety ของคนที่ใช้บัตรเครดิตมาถึงข้อที่ห้าแล้วนะครับข้อที่ห้าเนี่ยอาจจะดูยุ่งยากนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับเรื่องพวกนี้เท่าไหร่แต่เรื่องพวกนี้ครับมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราเนี่ยดูดีมีชาติตระกูลเลยทีเดียวเรื่องของ แต้มบัตรเครดิตฮ่าน่าสนใจใช่ไหมครับแต้มบัตรเครดิตครับเราต้องมาดูว่าบัตรเครดิตที่เราเลือกมาแต่ละใบเนี่ยแต้มของเขาครับใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับบางทีก็เอาแต้มไปแลกส่วนลดบางทีก็เอาแต้มไปแลกของบางทีก็เอาแต้มไปแลก สถานที่พักผ่อนหย่อนใจเอาแต้มไปแลกอาหารเอาแต้มไปแลกอะไรพวกนี้หรือถ้าเกิดเป็นบัตรเครดิตที่ผูกติดกับเรื่องของการเดินทางคุณอาจจะได้ไปนั่งสวยๆหล่อๆอยู่ในเลาส์นะครับ วี ไอ พี เกรด เอ นะครับหรือไปเที่ยวก็มีลีมูซีนประจำตัวอะไรแบบนี้มันดูดีดูเท่ดูมีชาติตระกูลเลยข้อที่หกครับเป็น เป็นสิทธิพิเศษของบัตรเลยนะครับเป็นสิทธิพิเศษของบัตรแต่ก็เป็นตัวล่อที่อันตรายมากๆครับเพราะบัตรเครดิตแต่ละใบครับจะมีสิทธิพิเศษนะครับอย่างเช่นถ้าเราซื้อของใหญ่ๆก็จะมีให้ผ่อนดอกเบี้ยต่ำกว่าของคนอื่นหรือเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทริคอันนึงที่น่าสนใจครับไม่ว่าของชิ้นไม่ว่าของชิ้นนั้นคุณจะจำเป็นขนาดไหนก็ตามนะครับถ้าไม่จำเป็นถึงขั้นชีวิต นะครับ ถ้าคุณจะซื้อ และต้องการใช้โปรบัตรเครดิตผมแนะนำว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นมันจะมีบางทีมีส่วนผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้แค่สามเดือนแต่ถ้าเป็น ศูนย์จุดเท่านี้ได้สิบเดือนนะครับคำนวณดีๆครับเพราะไอ้ศูนย์จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิบเดือนนะครับพอคิดไปแล้วเนี่ยรวมๆกันเนี่ยมันก็หลายเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับเพราะไอ้ศูนย์จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาคิดต่อเดือนนะครับอันนี้เน้นเลยนะไอ้ศูนย์จุดกว่าๆเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาคิดต่อเดือนบางคนเนี่ยเศรษฐีไงเฮ้ยไม่เป็นไรนิดเดียว นิดเดียวไม่เป็นไรรูดไปเลยเอาไปใช้ก่อน ระวังนะครับไอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเนี่ย เป็นศพมาหลายรายแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะให้ดีครับจำอย่างเดียวเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหมาะกับฉันไม่ว่าจะผ่อนกี่เดือนก็ตาม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหมาะกับฉันง่ายๆแค่นี้ โอเคไหมครับแล้วผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มันดียังไงคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินก้อนทริคของผมนะครับที่ผมใช้ก็คือพอคุณผ่อนไปแล้วพอคุณรูดไปแล้วใช่ไหมครับเงินจำนวนเต็มนะครับผมเอาจำนวนเต็มเนาะไปใส่ไว้ในธนาคารก่อนนะครับถ้าไม่มีไม่มีความจำเป็นอะไรต้องใช้เงินเนาะหรือยังไม่มียังไม่มีนะ วิธีการที่ทำให้เงินมันเพิ่มพูนมากกว่านั้น ก็เอาเงินจำนวนเต็มครับ ไปใส่ไว้ในแบงก์ก่อนกินดอกเบี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบผ่อนผ่อนครบเดือน หรือถ้ามีวิธีการหรือมีแนวทางหรือมีหนทางในการที่จะไปให้เงินเนี่ยเอาเงินไปทำงานแทนเราก่อนนะครับ ผมก็จะเอาเงินไปกองไว้ตรงนั้นก่อน เพื่อให้เงินมันทำงานได้ก่อน แล้วก็เอาไอ้ดอกเบี้ยที่ได้มานี่ครับค่อยๆผ่อนจ่ายไป โอเคไหมครับ มันก็จะทำให้กลายเป็นว่าไอ้ของชิ้นนั้นที่เราผ่อนมาเนี่ยแล้วเราเอาเงินไปลงทุนก่อนครับ มันจะกลายเป็นคิดหักลบกบหนี้แล้ว มันจะกลายเป็นว่าเราซื้อของชิ้นนั้นได้ในราคาที่ถูกลง เอาง่ายๆครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นดอกอย่างดิจิตอลอย่างเงี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะฝั่ง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราก็จะได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติผ่อนสิบเดือนเราก็ได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปคำนวณออกมาปุ๊บปุ๊บอาจจะได้เพิ่มเ, เงินเพิ่มมาอีกสิบบาทยี่สิบบาทร้อย สองร้อยถ้าสมมติจำนวนมันสูงนะครับก็เหมือนกับว่าคุณซื้อของชิ้นนั้นนะครับถูกลงไปห้าบาทสิบบาทร้อย สองร้อยแล้วแต่มันทำให้เราซื้อของได้ถูกลงด้วย แต่เน้นนะครับข้อนี้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เหมาะกับฉันข้อที่ไหนแล้วเนี่ยหกข้อแล้วใช่ไหมโอเคต่อไปข้อที่เจ็ดครับใช้บัตรเครดิตยังไงให้ไม่เป็นหนี้และมีเงินใช้ตลอดปีตลอดชาติเรียกสั้นๆง่ายๆว่ารวยนั่นเอง ตอนนี้นะครับเป็นยุคแห่งการแข่งขันนะครับเป็นยุคแห่งการแข่งขันแบงก์แต่ละแบงก์ครับสถาบันการเงินแต่ละสถาบันครับก็พยายามออกแคมเปญออกมาเพื่อจูงใจให้เรามีบัตรเครดิตของเขาให้ได้ ประเด็นสำคัญคือข้อนี้ข้อสุดท้ายมันจะไปล้อนะครับแล้วก็ส่งเสริมข้อแรกข้อแรกเนี่ยเมื่อกี้จำได้ใช่ไหมข้อที่หนึ่งให้เลือกบัตรให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเรานะครับข้อสุดท้ายครับข้อที่เจ็ด บัตรเครดิตครับมีเท่าที่จำเป็นต้องใช้ก็พอเพราะอะไรครับบางคนเนี่ยมีบัตรหลายใบมีบัตรหลายใบนะแต่แต่แต่ เวลาปัญญานะครับมีไม่ถึงทำให้รูดไปแล้วเสร็จจำไม่ได้เฮ้ยกูรูดบัตรนี้ไปยังไอ้รูดบัตรนี้มันถึงมันเต็มวงเงินหรือไอ้บัตรนี้มันยังไงมันต้องไงหรือไอ้อ่าอะไรนะข้อมูลมันจะไหลเข้ามาเยอะมากอย่างเช่นเอ่อโปรโมชั่น บัตรส่วนลดโน่นนี่นั่นแล้วมันทำให้ชีวิตอาจจะดูยุ่งยากมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่บัตรที่จำเป็น เอาแค่บัตรที่เราจำเป็นใช้พอแล้วครับนะครับเราใช้เท่าไหร่เรามีบัตรเท่านั้นนะครับแล้วเราอาจจะค่อยๆเพิ่มทีหลังได้ไม่เป็นไรแต่ว่า เอาจำเป็นที่ต้องใช้ที่ต้องมีเอาแค่เราพอใช้แค่นี้ละไลฟ์สไตล์เราแค่นี้บัตรมี สี่ห้า ใบเหมาะสมแล้วหรือว่าไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้บัตรเรามีสิบใบเหมาะสมแล้วหรือไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้บัตรเรามีสักห้าสิบใบโอเคเหมาะสมแล้วแล้วแต่ผมกำหนดให้ไม่ได้ว่าควรจะมีบัตรแค่เท่านี้เท่านี้ใบแต่เอาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์เอาให้เหมาะกับ การใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็เอาแค่เท่าที่เรา นะครับ มีเวลาแล้วมีการคำนวณอยู่ในหัวว่าโอเคเอาบัตรแค่นี้ บัตรใบนี้ใช้ได้ บัตรใบนี้ใช้ไม่ได้ ถ้าจะซื้อคอนโดใช้บัตรใบนี้รูดได้ ซื้อคอนโดรูดบัตรได้ไหม เอาเป็นว่านะครับถ้าเติมน้ำมันอ่ะใช้บัตรใบนี้จะช้อปปิ้งที่ห้างนี้ เดี๋ยวนี้มันมีนะครับ บัตรหนึ่งใบบัตรใบนี้เหมาะกับห้างเซ็นทรัลเหมาะกับเอ่อ เดอะมอลล์บัตรใบนี้เหมาะกับโรบินสัน บัตรใบนี้เหมาะกับบิ๊กซี มันจะเป็นแบบนี้เลยนะนะครับ หรือว่าใช้บัตรใบไหนไปรูดแมคโครได้อะไรแบบนี้ คือมันก็จะเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นเลือกให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ เอาเท่าที่เราจำเป็นมีแล้วใช้ได้พอแล้ว เจ็ดข้อคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้คุณใช้บัตรเครดิตได้โดยไม่เป็นหนี้และมีเงินใช้ไปเรื่อยๆตลอดเวลา และที่สำคัญครับ มันทำให้เราดูดีมีชาติตระกูล เพราะว่าเราเอาบัตรเครดิตไปแลกของสวยๆงามๆ ไปแลกของแพงๆ มาใช้ได้ด้วยครับ เห็นคลิปนี้แล้วนะครับ ถูกใจนะครับ ก็กด subscribe ใส่กระดิ่งครับ แล้วผมจะไปหาไปค้นไปคว้าไปหาข้อมูลดีๆแบบนี้มาแบ่งปันกันอีกนะครับ และเราจะแบ่งปันกันแบบนี้ จูงมือกันไปแบบนี้เรื่อยๆ จนกว่าเราจะประสบความสำเร็จด้วยกันวันนี้นะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ